เหตุการณ์นี้น่าตกใจนะ มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นะฮะรายหนึ่งเขาโพสต์เหตุการณ์นี้ครับ บอกว่าฝ้าเพดานภายในห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬพังถล่มลงมา พร้อมกับน้ำฝนที่มันท่วมขังอยู่บนฝ้า ห้องนี้เป็นทั้งบริเวณห้องฉุกเฉิน แล้วก็มีห้องทำฟันด้วยที่ได้รับความเสียหาย จริงๆก็เห็นน้ำรั่วมาสักพักแล้วนะ แจ้งไปเนี่ยแต่ว่าไม่มีเงินจะซ่อมแซม สถานการณ์ของโรงพยาบาลคือไม่มีเงิน แค่จ่ายค่าต่างๆ ก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว ดีนะว่าวันที่เกิดเหตุมันเป็นวันหยุดก็เลยไม่มีคนได้รับบาดเจ็บ ทางผู้อำนวยการนะครับบอกว่ารับทราบแล้วแหละว่ามีน้ำขังอยู่ตามท่อบนฝ้าเนี่ยเนาะแต่ว่ามันไม่มีเงินไงยังไงก็ตามเดี๋ยวจะเร่งซ่อมแซมให้เร็วที่สุดทางนายแพทย์สาธารณสุขของจังหวัดนะฮะนายแพทย์ภมรดรุณเนี่ยก็ลงพื้นที่บอกว่าเดี๋ยวถ้าหากว่ามันพอจะซ่อมแซมได้ เดี๋ยวจะซ่อมให้ใช้งานได้โดยทันที อืม <laughs> เราที่ผ่านมามันไม่มีการแจ้งกันเนาะ